ช่วงที่คุณพิธาเงียบๆไปนี่ยังไงนะคนก็อยากรู้ความเคลื่อนไหวยิ่งพอตอนที่เพื่อไทยเขามาแถลงอ้าวก้าวไกลเพื่อไทยจะไม่ได้ร่วมงานแต่ไม่ได้ก้าวก้าวเดินไปด้วยกันแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวใน ไอ จี ในโซเชียลมีเดียของคุณพิธาก็มีการโพสต์เป็นรูปภาพนะคะเมื่อวานนี้โพสต์รูปนี้ค่ะยืนอยู่กลางเวทีปราศัยใหญ่ของพรรคก้าวไกลครั้งสุดท้ายอันนั้นคือก่อนการเลือกตั้งที่กีฬาเวทหนึ่งอะค่ะสิบสองพฤษภาแล้วมีข้อความเขียนเอาไว้บอกว่าไม่มีผิดหวังมีแต่พลังงานเป็นกำลังใจให้เพื่อนสสแฮชแท็กก้าวไกลทำหน้าที่ในสภาเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่ไม่ว่าเขาจะเลือกหรือไม่เลือกเรามา ว่าเขาจะเลือกหรือว่าไม่เลือกเรามาผมติดตามดูอยู่เต็มที่ทุกคนนะครับอันนี้คือที่โพสต์เอาไว้นะคะส่วนเมื่อคืนสักประมาณสองทุ่มได้ก็มีการโพสต์อีกหนึ่งโพสต์เหมือนกันค่ะคราวนี้เป็นคลิปวิดีโอ เป็นสกู๊ปเกี่ยวกับการปิดสวิตช์สวในคลิปเนี่ยบอกว่าปิดสวิตช์สวปิดไปปิดมาไฟดับที่ก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้าน
อืม
แล้วคุณพิธาก็เขียนแคปชั่นบอกว่าไม่ต้องไปกดดันพรรคการเมืองไม่ต้องไปกดดันสวให้โหวตเห็นชอบนายกคนใดคนหนึ่งไม่ต้องเลือกว่าจะยอมผสมพันธุ์ข้ามขั้วเพื่อตั้งรัฐบาลให้ได้หรือต้องรอสิบเดือนให้สวหมดอำนาจเลือกนายกเพราะการยกเลิกสองเจ็ดสองตัดอำนาจสวในการโหวตเลือกนายกสามารถทำได้ทันทีนี่คือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยช่วยกันยกเลิกสองเจ็ดสองปิดสวิตช์สวอย่างแท้จริงเดินหน้าตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยแก้ปัญหาให้กับประชาชนอันนี้เนี่ยคือแคปชั่นที่คุณพิธาเขียนเอาไว้แล้วนอกจากนั้นเลื่อนไปอ่านคอมเมนต์นะคะคุณพิธาก็เพิ่มเติมในคอมเมนต์บอกว่ามีสวอย่างน้อยหกสิบสามคนเคยโหวตปิดสวิตช์ตัวเองในสมัยประชุมที่ผ่านมาเราต้องการเพียงยี่สิบเอ็ดคนขอให้ท่านมาประชุมและทำในสิ่งที่ท่านคิดว่าถูกต้องตามหลักการหรือสัญญาที่เคยให้ไว้กับสาธารณะนะครับ
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็รอติดตามกันได้นะคะ
อืม